ถ่ายดูบ่
สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยพามาดูบ้านน็อคดาวน์เรือนไม้นะคะ
ก่อนนอนทายอยู่หมดมื้อ5 นาที 10 นาที
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเรือนไม้ เป็นไม้ประดู่ ไม้ใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ ด้านนอกเป็นฝ้านะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีประตูอีกหนึ่งบานค่ะ เผื่อไว้ให้ลูกค้าสร้างเป็นห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดเอาไว้ได้ค่ะ
ฝรั่งเห็นมักขึ้นไปประตำหัวนี่มักก็
นี่เป็นด้านข้างค่ะ
ต้องไปเบิ่งน้ำอยู่ล่ะ
เหลือกระจกนะคะ เดี๋ยวติดให้อีกที เพราะว่าลูกค้าบางคนก็ชอบกระจกใส บางคนก็ชอบกระจกทึบเนาะ ตัวนี้ติดให้ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
เปิดประตูเข้าไปเบิ่ง สีเปลี่ยนมาเลยเดี๋ยวจับสี
นะคะ ตรงนี้เป็นที่นั่งค่ะ ระเบียงมีที่นั่งสองด้านนะคะ ดูประตูไม้สวยมากๆค่ะ เข้ามาชมด้านในกันนะคะ ให้ชมไม้กันก่อนเลย นี่เป็นประตูด้านหลังค่ะ ให้ดูรอบๆภายในห้องนะคะ หน้าต่างสองบานค่ะ ฝ้าด้านบนนะคะ ดูงานซะก่อน คือส่วนของงานฝ้าด้านบนค่ะ มีสวิตช์ปลั๊กไฟเดินสายไฟให้เรียบร้อยเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ